เบลดูเกียร์เกียร์ออโต้ปะโถเอ้ย overdrive พร้อมเฮ้ยสี่ประตูเลยนี่หว่าเนี่ย ไม่มีการแก้ไขประตูอะไรเกิดขึ้นนะครับผมดูรถสวยแค่ไหนเราพูดอยู่ลูกค้าเปิดประตูดูแล้ว ดีทั้งคันวิทยุมันเป็นอย่างนี้วันนี้ถ้ารีบถ้าใจร้อนราคาโจรมีนะครับเป็นสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้แท้เดิมโรงงานนะครับจัดไปครับ รถโคตรถูกจัดโคตรง่ายขับโคตรดีและวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูเปอร์พีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมปอมซูเปอร์พีครับกลับมาครับผมกับรถโคตรถูกโคตรดีครับซูเปอร์พีรถมือสองครับมาเลยครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Nissan Navara นะครับผมโฉมก่อนโฉม เอ็น พี สามร้อยนะครับแต่เป็น
Okay.
โฉมสุดท้ายของ Navara แล้วนะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบจุดสองพันสิบเอ็ด นะครับผมเป็นตัวสูงแท้โรงงานนะครับเป็น Nissan Navara Calibre นะครับผมยางเน่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับผมแต่ล้อเดิมนะครับจากโรงงานนะครับเป็นอะไรลองดู Eco Power ห้าเอ้ย ห้า เอ ที หมายความว่าไงครับเกียร์ออโต้แท้เดิมโรงงานครับรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้แท้เดิมโรงงานนะครับผมสีดำเดิมโรงงานตัว แอล อี นะครับผมแต่ว่า แอล อี เนี่ยก็มีมาให้หมดนะไม่ว่าจะเป็นพวกกระจกข้างปรับไฟฟ้ากระจกข้างพับไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมาหมดนะครับผมตัวประตูหลังไม่มีการเปิดติดขัดเกิดขึ้นนะครับไฟท้ายเป็นยังไง
Okay.
เนียนๆนะครับผมไม่มีการแตกไม่มีการหักไม่มีใยแมงมุมอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเนียนๆทั้งสองข้างครับรถดูแลมาอย่างดีมากเจ้าของเก็บสีมาให้ผมก่อนแล้วนะครับผมแต่ว่าทำสีมาไม่สวยนะครับผมดูแลก่อนออกไปให้นะครับผมรถคันนี้เป็นรถ turn เข้ามานะครับซื้อเจอเจ้าของนะครับผมไม่ต้องกลัวแต่อย่างไรนะครับผมโชว์ภายในกันเล็กน้อย แวบ ดูแลมาโคตรดีภายในเนียนๆนะครับรถคนมีอายุใช้งานมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงนะครับผมและเรามาเริ่มในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงกันเลยดีกว่านะครับตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผมส่วนควบอะไรต่างๆจากโรงงานนะครับผมอยู่เดิมดีทุกสัดส่วนนะครับไม่มีการไขฝากระโปรงแก้สีอะไรมาก่อนนะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆอยู่ที่เดิมหมดนะครับผมคานหน้าเนียนๆนะครับรอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่เดิมครบหมดนะครับผมไม่มีการชนมาก่อนแต่อย่างไรนะครับดูตามกันไปแบบพ่อค้านะครับดูดูจากคานหน้าก่อนเลยมีการชนมีการแก้งานมาหรือเปล่านะครับผมไล่ขึ้นไปครับทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับผมไม่มีการแก้สีแก้งานมานะครับผมเนี่ยสีหมดสภาพแล้วแต่ว่าไม่ได้แก้สีมาแต่อย่างไรหัวน็อตไม่มีการไขออกไม่มีการจิกหน้ามาแน่นอนนะครับผมไล่กันไปครับเพื่อความสบายใจเพื่อความสวยงามครับรอยพับอะไรต่างๆนะครับผมอยู่เดิมดีจากโรงงานทุกสัดส่วนนะครับสีดำเดิมจากโรงงานนิสสันเป็นแบบนี้นะครับผมจากภายในนะครับปีกปลายฝา
Okay. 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 Okay.
อะไรต่างๆนะครับผมอยู่เดิมดีนะครับไม่มีการจิก ทั้งหนัก และเบามาก่อนแน่นอนนะครับผมสำหรับนาวาร่าคันนี้นะครับตัวรูน็อตกลมๆยังอยู่กลมๆดีนะครับซ้ายไม่แกะขวาไม่แกะไม่ต้องคุยนะครับผมตัวปีกปลายฝาอะไรเนี่ยอยู่เดิมๆจากโรงงานนะครับทั้งซ้ายและขวาตัวรถลูกศร
Okay.
ลูกศรใส่ไม้ค้ำอะไรยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่มีการจิกไม่มีการเฉี่ยวไม่มีการชนเกิดขึ้นแน่นอนครับรถลักษณะแบบนี้นะครับผมแผ่นเพจครับผมแผ่นเพจอยู่ที่เดิมดีโรงงานนะครับไม่มีการแกะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมรถสภาพเดิมๆมากๆนะครับผมมีสาย กระซิบผมมาว่าต้องมีการซ่อมเทอร์โบเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าต้องซ่อมต้องอะไรแบบไหนบ้างนะครับดูหน้าเสร็จแล้วก็มาดูหลังกันนะครับผมอยู่เดิมๆจากโรงงานนะครับรอยพับรอยตัดต่างๆนะมาดูรอย
Okay.
mark ต่างๆนะครับผมดูเดิมจากโรงงานหมดทุกสัดส่วนนะครับผมกลมๆดีทุกจุดไม่มีเข้ามาทั้งหน้าและหลังมาก่อนแน่นอนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับรถเดิมๆเลยรอย
Okay.
mark รอยต่างๆรอยตัดต่างๆอยู่คมๆเดิมๆหมดทุกส่วนนะครับทางด้านล่างเป็นยังไงบ้างนะครับผมไม่เคยมีการขนหนักมาก่อนแน่นอนดูรถสวยแค่ไหนเราพูดอยู่ลูกค้าเปิดประตูดูแล้วโอเคครับผมรถไม่มีการชนมาก่อนแต่อย่างไรนะครับไม่มีการขนหนักขนเบามาก่อนแน่นอนนะครับลักษณะแบบนี้ ด้านหลังอะไรต่างๆนะครับผมอยู่เดิมๆรอย mark รอยอาร์คต่างๆรอยตัดต่างๆอยู่เดิมๆครบหมดครับผมประตูนะครับผมรอยพับต่างๆของนาวาร่านะครับเป็นรอยพับแบบนูนแบบนี้ครับจิกเข้าไปยังมีรอยเล็บยังนิ่มๆ
Okay.
เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมลงมาดูได้เลยครับรอยอาร์คอะไรต่างๆนะครับผมอยู่เดิมครบหมดนะครับผมตัวปีกอะไรเนี่ยอยู่เดิมๆทุกสัดส่วนนะครับรถไม่เคยมีการชนมาก่อนไม่มีการแก้งานจากด้านในมาก่อนแน่นอนนะครับปีกปลายด้านล่างคมๆกลมๆกิ๊บๆนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ด้วยซ้ำไปที่สติ๊กเกอร์เติมลมครับผมประตูด้านหลังด้านขวาเป็นยังไงลองไล่ดูไปครับผมรอยอาร์ครอย mark รอยพับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีการแก้ไขเกิดขึ้นนะครับผมไล่ลงมาดูจากด้านล่างได้เลยนะครับผมเดิมๆหมดทุกสัดส่วนแวะมาด้านนี้นิดนึงนะครับรอย mark อะไรต่างๆยังอยู่เดิมนะครับผมจากโรงงานไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นประตูแท้ประตูเดิมโรงงานลักษณะแบบนี้แน่นอนครับผมคมๆกิ๊บๆนิ่มๆแบบนี้ครับเนี่ยกดเป็นรูกดเป็นรูเนี่ยครับผมประตูด้านซ้ายนะผมก็ไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับอยู่เดิมๆจากโรงงานนิ่มๆนะครับผมรอยอาร์ครอยยาต่างๆนะครับส่วนที่ควรจะกลมกลมดีนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการแก้งานส่วนไหนเลยรถสวยงามมากนะครับผมใช้มาดูแลดีมากๆคมสันด้านล่างประตูเดิมเป็นแบบนี้แน่นอนครับผมประตูรถเป็นยังไงเดิมๆนะผมจากโรงงานไม่มีการชนเฉี่ยวอะไรมาทั้งสิ้นนะครับผมไม่สี่ประตูเลยนี่หว่าเนี่ย ไม่มีการแก้ไขประตูอะไรเกิดขึ้นนะครับผมรอย mark จากโรงงานอยู่ที่เดิมหมดนะครับ
Okay.
จุดรอย mark อะไรต่างๆ อยู่ที่เดิมหมดนะครับ ตัวปลายด้านล่างเดิมๆเป็นแบบนี้จากโรงงานแน่นอนครับผมคมๆกิ๊บๆครับ ก็ลูกค้าทำเป็นกุญแจเอ่อ center lock มาให้แล้ว เป็นแบบพับแต่ว่ามันเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูแลก่อนออกไปให้นะครับผมเปลี่ยนตัวไปให้นะครับผมเปลี่ยนหัวสมองไปให้นะครับ เปิดไปเลยแวบตามที่บอกนะครับผมเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะผมกับเกียร์ออโต้สี่ประตูในนาวาร่าสีดำนะครับแผงข้างโหลูกค้าดูแลมาอย่างดีมากนะครับผมไม่มีการฉีกขาดเดิมๆจากโรงงานมาอย่างไรนะครับ
Okay.
อยู่แบบนั้นเลยจริงๆนะครับผมว่าสีอ่ะมันดูคลาสสิกมากนะสำหรับนาวาร่าเนี่ยทำให้ภายในมันดูแบบเหมือนรถคลาสสิกเลยนะ ข้างนอกสีดำข้างในสีน้ำตาลเหมือนเบนซ์สมัยก่อนอะไรแบบนี้นะ ตัว แอล อี ถามว่ามีอะไรขาดหายไปบ้าง ก็แค่พวงมาลัย multifunction นะครับผมที่ขาดหายไปนะครับ แต่กระจกปรับไฟฟ้าอะไรเนี่ยมีมาให้ครบหมดนะครับผมไม่ได้เป็นพวกปรับน้ำฝนปรับอะไรสักอย่างเนี่ยมีมาให้ครบหมดนะครับผมลองสตาร์ทกันดูหน่อยเป็นไง
Okay.
เลขไมล์เป็นยังไงกันบ้าง ปึ้ง อ้าว เอาใหม่ได้ไหมกูกูทำผิดเองมาสองแสนโลแท้เดิมโรงงานไม่มีการกลับกอไมล์แต่อย่างไรนะครับ ลูกค้าดูแลเข้าศูนย์มาทุกระยะนะครับ ตัวเบาะตามที่เรียงไปนะครับ ลูกค้าดูแลมาอย่างดีมาก ดูคลาสสิกเบาะฉลุสองลายจากโรงงานอยู่เดิมหมดนะครับผมพวงมาลัยอะไรเกลี้ยงเกลี้ยงเกาเกาเงาเงางามงามนะครับ วิทยุ ทำไมเป็นแบบนี้วะไม่เข้าใจเลยข้างข้างนอกนี่ดูแบบดีทั้งคันวิทยุมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้ใหม่นะครับผมใส่วิทยุ Android ให้ไปนะครับผมสวยๆงามๆเลยนะครับ ตัวแอร์อะไรต่างๆ ใช้งานได้หมดทุกสัดส่วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปรับด้านข้างปรับขึ้นปรับลง ไม่มีการแตกหักเกิดขึ้นนะครับ
Okay.
แอร์แบ็กทั้งสองลูกยังอยู่ดีไม่เคยระเบิด และไม่ต้องไปทดลองใช้มันนะครับ ตัวเก๊ะ ใช้งานได้หมดนะครับ ไม่มีตก ไม่มีหล่น ไม่มีแตก ไม่มีหักนะครับผม ทุกอย่างทุกสัดส่วน
Okay.
แอร์เออปรับได้หมด ขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดนะครับ ระบบไฟอะไรต่างๆ ใช้งานได้ดี ใช้งานได้เดิมหมดนะครับเรียกว่ารถพร้อมใช้และพร้อมส่งได้เลยนะครับผม ถึงมือคุณได้เลยแบบนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้ clean นะ ดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเจ้าของดูแลรักษารถมาอย่างดีมากนะครับผมคอนโซลกลางอะไรต่างๆเนี่ยเดิมจากโรงงานมาอย่างไรอยู่อย่างนั้น สังเกตการเล่นสีของนาวาร่านะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลเกือบทั้งคันเลย น้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูอย่างที่ผมบอกอ่ะมันดูเหมือนเบนซ์เลยอ่ะเหมือนเบนซ์คลาสสิกสมัยก่อนครับหัวเกียร์อะไรต่างๆ ก็เงางามสวยงามดีนี่ยังไม่ได้ clean จริงๆนะรถคันนี้เดี๋ยว clean ขึ้นมาจะขึ้นสวยกว่านี้อีกเยอะเลยครับโดยเฉพาะไอ้วิทยุบ้าเนี่ยเห็นแล้วขัดตาที่หายเลยจากการนะครับ ก็ในส่วนของประตูหลังนะครับผมแผงข้างเหมือนกันเลยเบลโอ้โหสวยงามเดิมดูแลมาอย่างดีกระจกไฟฟ้ามีให้พร้อมนะครับ ตัวหนังไม่มีอะไรฉีกขาด ไม่มีการเปลี่ยนวัสดุไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมเดิมเดิมหนังแท้จากโรงงานนะครับผมรถดูแลมาอย่างดีมากๆนะครับไฟหลังอะไรเนี่ยใช้งานได้ปกติสุขเลยนะครับผมมาเช็คดูกันหน่อยว่าแม่แรงยังอะไรอะไรยังอยู่ไหมอยู่ครบหมดนะครับผมแม่แรงยังอะไรไขล้ออะไรสูญหายไปเดี๋ยวเราดูแลให้ณก่อนออกวันออกรถนะครับทุกอย่างต้องครบหมดนะครับผมตามมาตรฐานของเรานะครับพร้อมแล้วอ่ะพร้อมจริงๆคันนี้นี่เรียกว่าปล่อยได้เลยนะมาตรฐานเนี่ยปล่อยได้เลยแต่ว่าเราคีนได้สะอาดกว่านี้อีกเยอะนะครับผมถ้ารีบถ้าใจร้อนราคาโจรมีนะครับสองเก้าเก้าเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ในราคา
Okay. Okay.
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเก็บงานให้ทุกสัดส่วนนะครับผมกับรถนาวาร่าคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบจุดสองพันสิบเอ็ด เป็นสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ออโต้เกียร์ออโต้แท้เดิมโรงงานนะครับจัดไปครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับเออเบลดูเกียร์ เกียร์ออโต้ปะโถเอ้ย overdrive พร้อมไปครับมาอยู่บนนาวาร่านะครับผมนาวาร่าฟอนเทียนะครับผมโฉมก่อน เอ็น พี สามร้อยนะครับเป็นตัวปี สองพันสิบจุดสองพันสิบเอ็ด ตามที่เรียนไว้นะครับผมตัวไมล์ สองแสน โลแท้นะครับ ขึ้นมาลองขับครั้งแรกกันเลยพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ turn เข้ามานะครับผมแต่ body สวยนะครับตามที่เรียนที่รายงานไปนะครับผมทางเราได้มีการสำรวจ
Okay.
รอยต่อรอยอาร์ครอยพับทุกอย่างทุกสัดส่วนแล้วนะครับผมอื่นๆมีอะไรให้ทำบ้างเล็กน้อยนะครับในตัวห้องเครื่องนะครับทาง
Hmm?
ช่างของเราได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูแลให้ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเทอร์โบ
Okay.
ตัวกำลังอัดอะไรแบบนี้นะครับผมผมจัดการเดี๋ยวจัดการดูแลให้ใหม่หมดเลยนะครับผมตัวรถเนี่ยสีดำภายในน้ำตาลนะมาตรฐานนาวาร่านะครับดูหรูหราดีนะครับและภายในเนี่ย ดูแลดีมากเลยนะเนี่ยยกเว้นวิทยุ ตามที่บอกไปนะครับ วิทยุเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นวิทยุ Android นะตามแบบฉบับตามสูตรของเราเลยนะครับผมภายในผมว่ากิ๊กเลยรู้เลยว่ารักษารถแค่เรื่องสีสันอะไรพวกเนี้ยเขาแค่เขาไม่ได้แบบว่า ดูแลมาให้เราแค่นั้นเองแต่ภายในนี่โหแม่ง ภายในไม่ล้างยังได้เลยอ่ะดูเลย นะ ภายในเบาะเบอะทุกอย่างไม่มีแบบว่าฉีกขาดอะไรเลยอ่ะเออแม่ง เข้าท่าว่ะก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะว่าไอ้เรื่องกำลังอัด พวกช่วงล่างพวกอะไรเนี่ย feeling เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับผมโอเคครับ เรามาลองเรามาขับกันต่อนี่พวงมาลัยที่บอกเป็นไงผมแกะให้ดูแล้วโอ้โหเนียนๆเลยดีกว่ากิ๊บๆเลยเกียร์ออโต้นะครับผมตามที่บอกไปนะครับหายากนะครับแต่หาได้แล้ววันนี้ราคาเบาๆกันเลยนะครับราคาเปิดอีกรอบนึงนะครับที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนสบายๆผ่อนเบาๆนะครับเพียงเดือนประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นเองตกวันละสองร้อยนะครับได้เป็นเจ้าของกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมมาตรฐานเดียวกับพวกแบรนด์ดังๆนะครับผมใครเคยใช้นิสสันเนี่ย จะรู้เลยว่านิสสันเนี่ยวิ่งอืดแต่ว่าแน่นนึบตึ๊บเลยพวกเครื่องช่วงล่างเนี่ยโอ้โหแน่นเหนียวปึ๊บ บรรทุกหนักได้ ขับแบบว่าเออไม่แรงแต่ว่ามั่นใจเวลาขับนะครับ เหมือนพวกพวกฐานล้อหรือพวกช่วงล่างอะไรเนี่ย มันจะต่างกว่าแบรนด์อื่นๆอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับนิสสันกระบะนะครับผมผมใช้กี่ทีเนี่ยก็จะรู้สึกแบบนี้ทุกคันเลยนะครับว่า
Okay.
มันวิ่งแบบว่า เกาะถนนน่ะเออมันเกาะถนนมากๆนะครับผมสำหรับนิสสันยิ่งตัว Navara ตัวนี้ยิ่งแบบโอ้โหเกาะถนนเลย ส่วนไอ้เจ้าที่เขาบอกมาเรื่องเทอร์โบผมลองขับดูยังไม่มีอะไรนะครับ แต่เด็กบอกว่าเห็นมีจุดรอยน้ำมันแบบว่าซึมตามพวก
Okay.
cable tie พวก ข้อรัดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเช็คให้นะครับ พวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมถ้ามีอะไรเสียหาย มีอะไรต้องซ่อมแซม มีอะไรแต่อย่างไรนะครับ ผมทางเรายินดีดูแลให้ก่อนออกหมดอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวกนั้นหรือพวกน้ำมันเครื่อง
Okay.
น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมเหมือนเดิมครับ ชุดใหญ่ครับ จัดออกไปเลยครับ ผมก่อนออกทำให้ก่อนออกทุกคันนะครับ ไม่สนใจนะครับว่าลูกค้าท่านเก่าเนี่ยจะเคลมมาว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับผมณวันออกรถนะครับอัตราการเร่งอะไรเป็นยังไงบ้างสำหรับกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้มันจะวิ่งเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเท่าที่ลองขับดูตอนนี้เนี่ยช่วงล่างผ่านเลยกำลังอัดใจผมว่าก็ผ่านนะแต่ส่วนที่ต้องซ่อมแซมเนี่ยก็เดี๋ยวดูแลให้ครับผมอัตราการเร่งก็ไม่ได้ เครื่องก็ฟาดอยู่อะไรอยู่นะนึกว่ากำลังอัดกำลังอะไรก็เดิมๆคือไม่ได้แต่งมาตัวนี้มันมีเทอร์โบมาให้อยู่แล้วเทอร์โบจากโรงงานเลยนะครับผมลูกค้าไม่ได้ทำการเสริมขึ้นมาแต่อย่างไรนะครับเรียกว่ากำลังการวิ่งอะไรต่างๆโอ้โหวิ่งดีนะเนี่ยทำไปเล่น วิ่งดีเลยแหละเรียกว่า พร้อมเลยนะครับผม ราคาโจรคันนี้มีดีไหมวะถ้าแต่ถ้าเอาเลยนะครับเอาแบบว่าไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บอะไรให้เลยอย่างเงี้ย
Yeah.
แต่ว่าเรื่องพวกไอ้ที่บอกเนาะเรื่องไอ้เทอร์โบที่มันมีซึมอะไรผมเก็บให้นะครับ ให้ก็ได้ครับผมที่
Okay.
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้ารีบโทรเข้ามางานยังไม่เก็บนะครับเราจัดให้ได้นะครับผมสำหรับราคานั้นนะครับผมราคาซื้อสดเท่านั้นนะครับราคาพวกนั้นไม่ถึง
Okay.
สามแสน บาทกระบะสี่ประตู auto ไม่มีที่ไหนให้ได้แน่นอนนะครับผมถ้าเกิด เห็นในนี้เห็นในเร็ววันผมยังไม่ได้เก็บงานลองโทรเข้ามาถามก่อนได้เลยนะครับว่าเก็บงานหรือยังราคาสองเก้าเก้ายังให้ได้อยู่ไหมอะไรแบบนี้นะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับแต่ว่าตอนนี้โอ้โหเอาไปก็ไม่น่าเกลียดเลยอ่ะจริงๆสีสันแม่ง ผมว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าสีมันต้องเก็บเอาความจริงมันก็ดูแลมาแล้วนะพอสมควรอ่ะสีเงาเงาวิ่งวิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ การวงการวิ่งก็โอเคมากๆเลยไม่มีไฟโชว์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเจ้าของเข้าศูนย์ดูแลมาทุกระยะนะครับลูกค้าซื้อเจอกันนะครับผมเพราะว่าเขามาเทิร์นรถเราหน้าร้านนะครับผมเปลี่ยนเป็นรถใหม่ออกไปนะครับเรียกว่าซื้อเจอเจ้าของทุกคันตามที่เรียนไปนะครับผมไม่มีการเล่นรถประมูลแต่อย่างไรนะครับรถไม่มีแวตหมายความว่า
Okay. Okay.
ซื้อสดไม่มีการบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนะครับผมทางเรายินดีนะครับ
Okay.
จบกันราคาไหนขายกันราคานั้นนะครับผมไม่มีการบวกแวตเกิดขึ้นนะครับผมพูดถึงเรื่องไมล์กันที่นึงดีกว่าไมล์สองแสนโลรถปี สองพันสิบเอ็ด รถ สิบเอ็ด ปี ใช้ปีละไม่ถึง สองหมื่น โลกระบะถือว่าน้อยครับพูดอย่างนี้เลยดีกว่า ถ้าเป็นกระบะถือว่าน้อยเลยแหละเพราะกระบะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะวิ่งปีละ สามหมื่น โลอ๋อแต่พูดไม่ได้นี่มันกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเทียบเป็นเก๋งก็ปีละ สองหมื่น โลก็ถือว่าน้อยอยู่ดีครับไม่ไม่ได้ใช้เยอะเลยถ้าวิ่งจริงนะวิ่งจริงไม่ได้กอไม้ไม่ได้ซื้อมาจอดไม่ใช่รถสปอร์ต ผมว่าปีละ สองหมื่น โลนี่เบเบเลยเอาเข้าโค้งเบลเข้าโค้งเข้าเข้าไปสบายสบายครับ โค้งรับของเราสบายสบายเลยไม่มีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเลยนะครับผมแอร์เออเย็นเพลงไม่มี เฮ้ย
เพลงยังไม่มี
เออเดี๋ยวจัดการให้ครับวิทยุตามที่บอกไปนะครับไม่รู้แกแอบสับมาหรือเปล่าวิทยุหน้าตาแปลกๆอย่างนี้เออแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาตามนั้นเพราะเราดูแลให้นะผมเกี่ยวกับรถเราทุกสัตว์ทุกส่วนครับผมเดี๋ยวเราไปปิดกันสักเล็กน้อยนะครับหน้ารถสวัสดีครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักครั้งนึงนะครับผมผมอยู่กับนิสสันนาวาร่านะครับผมเป็นสี่ประตูนะครับเป็นกระบะเกียร์ออโต้นะครับผมปี สองพันสิบ นะครับจด สองพันสิบเอ็ด นะครับผมเป็นคาลิเบอร์นะอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวสูงแท้โรงงานนะครับหมายความว่าซุ้มล้อจะโปร่งทั้งหน้าและหลังนะครับผมตัวนี้
Okay.
มีบันไดขึ้นให้อะไรพร้อมนะครับผมราคาวันนี้ราคาโจรคือขายเลยแบบนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมขายจัดไฟแนนซ์เก็บงานให้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนสบายๆนะครับผมก็จะเป็น หกสิบ งวด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับผมตกเดือนละประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือแค่วันละสองร้อยนะครับได้เป็นเจ้าของกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้แบรนด์เนี่ยไม่ได้หนีชั้นไม่ได้ด้อยชั้นแต่อย่างไรนะครับนิสสันแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะครับขับเขิบดีเยี่ยมนะครับผมอยากได้คันนี้อยากได้คันไหนก็แล้วแต่นะครับฟังผมได้โดยตรงครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด นะครับผมปอมตามเพจที่ทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับติดตามเรานะครับผมที่ Facebook และก็ YouTube นะครับผมที่ซุปเปอร์พีรถมือสองนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับซุปเปอร์พีบางบัวทองนะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับผมได้ดีสุดๆนะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซุปเปอร์พีรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้บอลซุปเปอร์พีครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับ เอาไปใช้ครับก่อนผมเก็บงานกำลังจะเข้ารูแล้วนะครับผมช้าหายแน่นอนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.